สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 เก้า
ค่ะ โดยช่วงนี้นะคะเราจะพูดคุยกับคุณวรุษรุ่งขำค่ะนักวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures คุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณสิรินาถครับ
ค่ะพูดถึงกลยุทธ์การลงทุนในทองคำสำหรับวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์เมื่อคืนนี้ก็เห็นราคาทองคำขยับขึ้นมานะคะแล้วก็ต่อเนื่องมาแต่เป็นการเคลื่อนไหวในกรอบก็คือเป็นการไซด์เวย์อยู่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ตัวทองคำนะครับก็ยัง ของการไหวอยู่กรอบนะครับ แล้วทาง วาย แอล มีการประเมินว่ากรอบของราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีการแกว่งแล้วก็แกว่งในลักษณะของแคบลงเรื่อยๆนะครับ ในระยะสั้นนะครับ โดยนักลงทุนในตลาด ยังจับตาดูในส่วนของการประชุมในช่วงของวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ทางฝั่งสหรัฐเป็นการประชุมของแจ็คสันโฮนะครับ จะมีรัฐมนตรีคลังของประเทศต่างๆ แล้วก็รัฐมนตรีผู้นำของธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมนะครับ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ถึงแม้ว่าประธานธนาคารกลางเฟดหรือในเบนเบอร์นันเก้จะไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ แต่ว่า นาง เยเลนนะครับผู้ที่จะเป็นในลักษณะของการได้เสนอชื่อเป็นประธานคนต่อไปเนี่ยมีการเข้าร่วมประชุมนะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่ากลุ่มนักข่าวเนี่ยอาจจะมีการไปขอสัมภาษณ์ แล้วก็ภาพในส่วนของการให้สัมภาษณ์ของนางเยเลนเนี่ยอาจจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับตัวมาตรการ คิว อี แล้วก็แนวนโยบายถ้ามีโอกาสได้ดำรงตำแหน่งในส่วนของเป็นประธานเฟดคนใหม่ด้วยนะครับ ตลาดก็ค่อนข้างให้ความสำคัญแล้วก็ยังคงจับตาในส่วนของประเด็นดังกล่าวอยู่นะครับ
ค่ะอย่างนี้ในแง่ของจากถ้าดูจากประเด็นที่คุณวรุษบอกประเด็นในเรื่องของเฟดหรือความกังวลต่อมาตรการ คิว อี ก็ยังคงเป็นปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อราคาทองคำอยู่ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ตัวเนี่ยถึงแม้ว่าในส่วนของผลรายงานการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี จะมีการประกาศมานะครับ ว่ายังไม่มีการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าจะมีการชะลอ คิว อี ในปริมาณเท่าใดแล้วก็เมื่อใดนะครับ แต่ว่าตลาดก็ยังคงจับตาในส่วนของประเด็นดังกล่าว แล้วก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยคงส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำค่อนข้างชัดเจนทีเดียวครับ
ค่ะแล้วแบบนี้แนะนำนักลงทุนอย่างไรดีคะแล้วก็การถือ position ข้ามสัปดาห์ไปจะมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ แนะนำในส่วนของนักลงทุน Futures ที่มีการถือสถานะ long สถานะซื้ออยู่นะครับ ถ้าราคามีการขยับขึ้นมาบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะทยอยลดสถานะลงสถานะทำกำไรออกไปก่อนนะครับ ถ้าอยากจะเปิดสถานะใหม่อาจจะรอในส่วนของทิศทางราคาเนี่ยย่อตัวลงมาในส่วนของโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ในส่วนของการเข้าซื้อเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการซื้อเล่นสั้นนะแล้วก็รีบปิดสถานะทำกำไร เพราะเนื่องจากปัจจัยภายในประเทศที่ยังไม่ชัดเจนแล้ว ยังมีในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทที่ค่อนข้างผันผวนด้วยนะครับ โดยค่าเงินบาทเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยครับคุณสิริว่าวันนี้มีการอ่อนค่าที่สุดในรอบสามปีก็ดันราคาทองคำภายในประเทศขึ้น แต่ว่าในช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยพอตลาดเงินตลาดทุนเริ่มสดใสขึ้นมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มกลับมาแข็งค่าแล้วก็ ดูทิศทางและก็แนวโน้มยังมีการแกว่งตัววันหนึ่งก็ถึงสิบสตางค์ก็ถือว่าค่อนข้างผันผวนจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับนักลงทุนตลาด Gold Future ด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งแสดงว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ในแง่ของราคาตัว spot เมื่อแปลงเป็นเงินบาทไทยแล้วมันเป็นในทิศทางที่อาจจะไม่สอดคล้องกัน นักลงทุนก็จำเป็นจะต้องระวังปัจจัยนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แสดงว่าน้ำหนักถ้าให้คุณวรุษลองให้น้ำหนักฝั่ง long กับฝั่ง short ให้ฝั่งไหนมากกว่ากันคะ
ครับ ในระยะสั้นนะครับแนะนำว่าเปิดสถานะ เปิดสถานะ long หรือสถานะซื้อเนี่ยมียังมองว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับถึงแม้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยจะมีการกลับมาแข็งค่าบ้างนะครับแต่ว่าในส่วนของแนวโน้มเนี่ยปริมาณเงินทุนที่มีการไหลออกภายนอกประเทศเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับถ้าดูจากสกุลเงินของภูมิภาคแล้วหรือเพื่อนบ้านแล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยปัจจัยดังกล่าวเนี่ยที่เงินบาทกลับมาแข็งค่าเราประเมินว่าเป็นในส่วนของระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ความผันผวนเนี่ยถึงแม้ว่ายังมีอยู่แต่ว่าแนวโน้มในระยะยาวค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าขึ้นไปได้แล้วก็ทิศทางของราคาทองคำเนี่ยเรายังประเมินว่าอาจจะมีโอกาสขยับขึ้นไปทดสอบโซนแนวต้านสำคัญแถวๆระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้ให้แนวรับแนวต้านไว้เท่าไหร่คะ
ครับในระยะสั้นนะครับโซนแนวระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยประเมินที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ ล่ะคะคุณวรุษ
ครับในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ เช้าตัว City Index Future ตัวซีรีส์นะครับมีการเปิดในแดนบวกนะครับแต่ว่าช่วง ช่วงกลางวันหรือช่วงเที่ยงก็เริ่มมีการย่อตัวลงมานะครับประเมินโซนแนวรับเนี่ยที่ระดับ แปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับถึงระดับ เก้าร้อย จุดนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเล่นสั้นหากมีการย่อตัวลงมาแล้วแนวรับรับอยู่แต่ถ้าราคาหรือดัชนีเนี่ยมีการขยับขึ้นหรือดีดตัวขึ้นบริเวณ เก้าร้อยยี่สิบ จุดก็แนะนำให้ปิดสถานะทำกำไรแล้วก็รอดูสถานการณ์ดีกว่าครับ
ค่ะยังไงวันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับดีครับ
ค่ะก็เป็นการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ทั้งในส่วนของการลงทุนในทองคำแล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ ค่ะ ลักษณะการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนั้นยังคงเป็นการ sideway ออกด้านข้างอยู่นะคะ เนื่องจากประเด็นที่ยังคงจะเหมือนเป็นสิ่งที่กดดันเป็นภาพใหญ่อยู่ก็คือเรื่องของการลดมาตรการ คิว อี ซึ่งก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนเรื่องของระยะเวลาที่แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น วาย แอล จี มีการประเมินกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ โดยแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ โอกาสในการที่จะถือ position ข้ามสัปดาห์นั้น อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะกลยุทธ์ในช่วงนี้แนะนำเข้าเร็วออกเร็ว ถ้ามีกำไรแล้วก็ทยอยปิด position แล้วรอดูความชัดเจนถึงทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาอีกทีหนึ่งค่ะ อีกหนึ่งประเด็นที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำก็คือค่าเงินบาทนะคะ